แก๊สหมด
สร้างตำนานตลอด
<laughs> โอ้ยแก๊สกับมะเหมือดย้ำนี่เนาะ
ข้าวผัดไข่ไม่ใส่ผักไม่ใส่เทียม
บ่ใส่เทียมแม่นบ่ถนัดนักเล ถ้าบ่ถ้าไม่ใส่กระเทียมคือถนัดมาก เพราะว่าทุบแล้วก็บ่ใส่คือเก่า
ผักผักผัก อุ้ยมันมืดอ่ะ
มืดมืดต่อไปแห่งสิมืดกว่านี้เก่งมันจะหนาว มืออีหยังก็วันที่ยังกรอบ
สิบสองเหรอ
มันยิ่งจะมืดกว่านี้นะจ้ามันยิ่งจะหนาวนะจ้าอันนี้ก็เริ่มเริ่มเย็นแล้วเด้นี่
หมด หมดหน้าหนาวแล้ว
มันบ่เหมือนดอก เดือนกุมภาเดือนกุมภาจะแบบมันจะแบ่งครึ่งร้อนครึ่งหนาว
แล้วหน้าหนาวจะกอดใครล่ะไม่มีแฟนอ่ะ
มันต้องกอดหัวมันละ กอดผ้าฮีมอน กอดมันก็บ่อุ่นดอก
ทำยังไงจะอุ่น
ซุมื้อเนี่ย นอนในห้องพุ่นห่มผ้าพุ่นน่ะ
แฟนไม่เจ้าของมีแฟนอ่ะ
เฮ้ย
หนาวก็ต้องหาคนกอดแล้วอะ
กอดบ่อุ่นดอก
กอดเดียว
ปึ๊บ ผักไม่ใส่สักอย่างเนาะก็สิมีแต่เท่านี้เนาะแล้วก็ไข่กับหมู
มะเขือเทศยังไม่ใส่
ไม่ใส่
ผัดแต่ข้าวจ้า
ไข่หมูเนาะ ใส่หมูไหมล่ะ
ใส่ เนื้อสัตว์อะใส่
อืม
โอ้ใส่แว่นตาดำแล้ว
ไป ไปเทียน แล้วไปพาแล้วไปพาตามาด้วย
เท่
ต่อไปยิ่งจะมืด ไม่ชอบให้มันเป็นอย่างนี้ บ่ชอบให้มันมุนนะ ชอบให้มันเป็นแผ่น ให้มันอยู่คนละข้างกันเลย ผู้ใดว่าหมูบ่สุกปุ่นนะ ถ้ามันไม่สุกมันจะไม่มันจะไม่โผล่ลงนะคะ มันจะเป็นเป็นแผ่นเป็นก้อนนะคะอันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมมันจะโผล่นะคะ เห็นไหมไข่มันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้เก่ง ผู้ใดบ่สูตรยังกระสร้างนะ ผู้ใดว่าบ่แซ่บกระสร้างเขาไม่กินเบิดบ้าน คนที่ไม่อร่อยคือแม่แม่รู้ว่า พวกนั้นเขาเป็นร้านอาหาร เขาเป็นร้านอาหารร้านอาหารมาพิสูจน์แม่หลายร้านนะมีทั้งโต๊ะจีนมีทั้งร้านอาหารใหญ่ๆกับมีแม่หูจักอยู่ เขาเอาตรงนั้นไปคือเราไม่ผ่านสักอย่างไง เขาว่าเขาผ่านผู้เดียวแต่ว่าเขาบ่ผ่านไงเก่ง ไม่ผ่านก็ช่างคุณฉันขายดีน่ะ คุณขายไม่ดีคุณเลยมาดูฉันน่ะ อะไรละ กระสร้างค่ะ การสิตีกันนะเด้อ แต่ตดกะตี แต่ตดกะตีว่าตดมันบ่หอม
เอ้ยนี่ไข่หอม
การจะตีอ่ะ เอาคันมากนี่ตดกะหอมได้เก่ง
เตะ
อืมคันคนว่าคันคนมากกันให้ตดกะหอมเด้ออีหลี อีหลีไม่ว่าเลย
นี่ข้าวผัดไม่ใส่ผักนะจ๊ะ เอา
เอาโอ้ยอย่าว่าอย่าว่าเกียรเบิดเลยค่ะเอาเกียรก็สิเบิดไว้แท้ ฮะ ไว้ เกียรเบิดนะ ทำยังไงอะ
ผัด
ไปพัดเนี่ยไม่ยังคุ้นเนี่ยเขาบอกพ่อไปเปลี่ยนแกน อบลีตราฮาบากงบอกไม่ได้กันฮาบากง อ๋อประเทศไทย ไปพัด
บ่ได้ให้พ่อใหญ่เลยนี่
เฮ้ยเกียรติเบิดอีหลี <laughs> ป้าไปเข้าไปพัดพุ่นต่อ
ไหนผัดตรงไหน
พุ่นพัดเฮียนมีคุ้นพุ่น
เอาถือนี่ไปเหรอ
<laughs> เดี๋ยวหลาเกียรติแม่เมิด แม่ไปพัดเฮียนหลังนั่นก่อนแก๊สหมด
สร้างตำนานตลอด
<laughs> โอ้ยเกียรติกับมาเหมือดย้ำนี่เนาะ ประเทศไทยเอ้ยเห็นกูจมละ
ดีนะปรุงมาแล้วนะ
เห็นกูจมแล้วไม่ได้เบิดเนาะ
เออต้มค่ะล่ะ
ในมาผัดบ้านหลังอื่นเอาเก่ง
เออ
ใช่ละ
ชิน แก๊สหมดจ้า
ให้พ่อไปเปลี่ยนให้
จากอายเนาะ เฮ็ดจังไดแก๊สหมดงึดหยัง แล้วเขาปานนั้นว่าขายดี
ขายดีแล้วมันจังเบิด ขายบ่ดีนั่งเกาหีก็แต่สามปีก็บ่เบิดได้แนวใดก็ได้
ขายดีว่าหัวแก๊สหมด
เออ มันใส่หลายเนาะเกตเนาะ อีหยังก็ ขายบ่ดีไปยังจังจังนางเก่าแต่อันนั้นเลย
เออ
มันเป็นคำพังเพยมันเป็นคำแบบว่าคำเปรียบเปยอ่ะ
แม่เขามีอันนี้ให้นั่งลองนั่งผัดดู
บ่ละมันบ่ถนัดดอกมันนางผัดจังได
ข้างหลังมันสวยนะ แม่ข้างหลังอะสวยนะ
ถ้าหน้า ถ้าหน้าก็สวยกันเลยเก่ง นี่มาหาว่า
แล้วละสิ
เอาก็แล้วของตัวพอยุหันมันกรอบเลยดิหมูมันสุกมันกรอบถืออาจารย์พ่อมันน่ะ ถือมาแล้วก็ต้องถือกลับคืน
กินยังไง โอ้ย
เอาสถานการณ์มันเกิดขึ้นได้นะคะ
เออ
เกิดขึ้นได้ทุกเวลานะคะ
จ้า
มันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ <laughs> ไปผ่านเฮียนผู้อื่นเป็น อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เจ็บพ่อไปเปลี่ยน เขาบอกใส่
เขาไม่ใส่ผัก เอาใส่จานเลย
เขาไม่ใส่อะไรสักอย่าง จ้า น้ำปลีตนาฮาวะ จะเห็นยังไง มาแล้วนะจ้าข้าวผัดไข่ใส่หมู